คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลกันนะครับทุกคนชาวตุลนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูเนี่ยในภพเรือนมรณะเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับมีโอกาสเดินทางไกลนะครับในที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไปแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพชาวตุลก็ต้องระมัดระวังนะครับสุขภาพดาวมฤตยูเนี่ยเป็น อะไรที่แบบ เรามองไม่เห็นด้วยปุบปับฉับพลันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวตุลจะทำได้ก็คือการดูแลตั้งแต่ต้นเหตุก็คือการดูแลตัวเอง สุขภาพกายสุขภาพใจอาหารการกินออกกำลังกายเนี่ยอย่าให้ขาดนะเพราะว่าเมื่อไรที่ร่างกายอ่อนแอเนี่ยความเป็นมฤตยูเนี่ยก็จะเข้ามา แทรกแซงนะครับ ในเรื่องของ มรดกตกทอดก็ได้อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกแบบ ไม่ทันคาดคิดก็ได้นะครับด้วยความเป็นดาวมฤตยูเนี่ยก็อาจจะมาแบบปุบปับฉับพลันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของดาวมฤตยูนะครับก็ฟังไปเพลินๆอะไรที่ทำได้ก็ทำป้องกันได้ก็ป้องกันอะไรที่เรา ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ก็ แล้วแต่นะแล้วแต่ สิ่งที่เราทำมาในอดีตจะส่งผลให้เราตอนไหนก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ทีนี้ก็มาถึงดาว พฤหัสนะครับทุกคนดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากภพเรือนสหัชชะ สหัชชะไปอยู่ในมาอยู่ในภพเรือนสุภะก็เกี่ยวกับกับการเดินทาง นะในช่วงนี้ อันนี้เป็นดาวปีนะดาวมฤตยูก็เป็นดาวปีดาวพฤหัสก็เป็นดาวปีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็มีโอกาสเดินทางนะครับต่างถิ่นเดินทางต่างแดนติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้นะแต่ว่า พฤหัสอีกภพหนึ่งเนี่ยเขาก็มาจากเรือนอรินะเพราะฉะนั้นการติดต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ นะครับพูดคุยติดต่อสื่อสารก็ต้องระมัดระวังนะ ระวังเรื่องของความขัดแย้งการค้าการขายการพูดการคุยนะ ในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยก็ต้องระมัดระวังด้วยศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ หรือไม่ก็ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะนำปัญหามาให้เราจัดการแก้ไขก็ได้ นะก็เป็นได้ก็เป็นภาพรวมๆของดาวพฤหัสนะทุกคนก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่อาจจะได้เจออะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างท้าทายนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มาดูดาวเสาร์กันนะครับทุกคนดาวเสาร์ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในภพเรือนอรินะครับก็แน่นอนเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะต้องมีเหตุให้เราต้องเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปจัดการแก้ไข นะหรือไม่ก็เป็นผลพวงจากที่ผ่านมาที่ดาวเสาร์เพิ่งจะย้ายมานะครับเกี่ยวกับการได้บ้านใหม่การได้ทรัพย์สินใหม่ๆตอนนี้ก็ มีภาระที่ต้องผูกพันต้องจัดการกันต่อไปนะด้วยความเป็น พันธุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถบ้านที่ดินหรือไม่ก็คนในครอบครัวชาวตุลอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเราก็ต้องเข้าไปจัดการแก้ไขนะ แล้วก็ดาวราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะกลับมาเป็นเกษตรในราศีกุมนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงนี้ชาวตุลเนี่ยภาพรวมๆก็มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เหมาะกับการลงทุน เหมาะกับการลงมือทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะเพราะว่าช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะมีความคิดใหม่ๆแล้วก็ เหมือนกับ ไอเดียเยอะอะนะในช่วงนี้อาจจะมีไอเดียใหม่ๆเยอะ นะก็ลองคิดแล้วก็ลอง เลือกมาสักอย่างสองอย่างมาทดลองทำดูอาจจะเป็นไอเดียเปลี่ยนชีวิตก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของดาวปีของชาวลัคนาราศีตุลนะครับทีนี้มาดู ดาวเดือนกันบ้างนะเริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่เป็นดาวประจำตัวของชาว ตุลนะครับดาวศุกร์ณตอนเดือนกรกฎานะครับมาอยู่ในเรือนมรณะนั่นหมายความว่าชาวตุลเนี่ยก็มีโอกาส เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่มรณะอาจจะแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีปัญหาอะไรพี่ตี๋แนะนำนะไปทำบุญแก้เคล็ดนิดนึงนะครับ ทำบุญไกลๆทำบุญต่างถิ่นต่างแดนทำบุญโรงพยาบาลหรือไม่ก็ บริจาคเลือดก็ได้ นะ แต่อีกมุมนึงนะครับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็ได้แบบไม่ทันตั้งตัว นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ อะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันอะไรที่แบบเราแก้เคล็ดได้นะก็ทำดูแต่อะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พยายาม ทำเหตุให้ดีๆก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับนี่ ป้องกันเรื่องของสุขภาพนะทีนี้มาดูการเงินนะครับการเงินของชาวตุลเนี่ยก็คือดาวอังคารนะ ดาวอังคารนะเดือนกรกฎาคมอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าการเงินเนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะอยู่ในภพที่ดีแล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยก็ไปอยู่ในเรือนศุภะนั่นหมายความว่าการเงินของชาว ตุลเนี่ย เหมือนกับในช่วงนี้นะ จะคิดจะทำอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้น นะครับการติดต่อสื่อสารก็นำมาซึ่ง เรื่องของการเงิน นะครับ ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่พี่ตี๋มองว่า น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงิน นะ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างการงานเนี่ย ดาวพุธ มาอยู่ในเรือนการงาน นะ แล้วก็ดาวพุธเป็นดาว ที่มาจากภพเรือนวินาศแล้วก็ ภพเรือนสุภะ นะสุภะมาอยู่ในเรือนการงานก็ถือว่าการงานเติบโตก้าวหน้าดี นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่น อาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะครับเรื่องของการงาน มีดาวเกตอยู่ร่วมด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวุ่นอยู่นะ การติดต่อสื่อสารออนไลน์นะครับการทำธุรกิจเกี่ยวกับ ต่างประเทศก็ได้นะหรือไม่ก็บางคนอาจจะ วินาศมาอยู่กัมมะเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนงานแบบ ปุบปับฉับพลันเลยก็ได้ นะแต่ทิศทางเนี่ยพี่ตี๋มองแล้วไปในทางที่ดีนะเนื่องจากว่าณตอนนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ย ไปอยู่ในเรือนสุภะนะลาภะไปอยู่ในเรือน ของความเจริญก้าวหน้าและเขาได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย นะก็มีโอกาสได้ สิ่งใหม่ๆมีงานใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของชาว ลัคนาราศีตุลนะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับดาวความรักของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะในเดือนกรกฎาคมอ่ะ ดาวอังคารดาวปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะนะครับ ปัตตนิมาลาภะ ก็ถือว่าดีนะและช่วงนี้ปุตตะเป็นเกษตรด้วยนะชาวตุลค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ นะคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาที่ให้ให้เราแบบกระชุ่มกระชวยนิดนึงนะครับมีความ สุขสนุกสนานนะคนมีคู่ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมหน่อยก็ต้องระมัดระวังนะก็ต้องหนักแน่นกับตัวเองเข้าไว้นะครับคนที่มีคู่แล้วนะ แล้วก็ดาวปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะก็คือคู่ครองอาจจะนำโชคลาภมาให้เราก็ได้ อาจจะมีเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆเอาอะไรมาให้เราทำนะครับแล้วก็ดาวลาภะก็ไปอยู่ในเรือนสุภะอาจจะมีโชคลาภมาจากคนรักคู่ครองก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับก็ดูภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าดีนะครับ การงานการเงินยังถือว่าดีอยู่ก็มีให้ต้องระวังก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะแล้วก็การเดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะ ก็ต้อง ดูแลแล้วก็ป้องกันอะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะอะไรที่ป้องกันไม่ได้ก็ มีสติอยู่กับตัวนะมีปัญหาอะไร หนักๆมันจะได้ เบาลงนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนมีความสุขในทุกวัน นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ